กราบสวัสดีท่านสมาชิกกลุ่ม YAMA KOI HOUSE VIP และ Garden of Paradise ทุกท่านนะครับ วันนี้ขออนุญาตทักทายกันในมื้อเย็นของเด็กๆบ้าน YAMA KOI HOUSE นะครับ แล้ววันนี้ผมก็มี อาหารตัวใหม่นะครับของบ้าน YAMA KOI HOUSE มานำเสนอครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่หลายๆ คนน่าจะคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า KENKO นะครับ แบรนด์เนี้ยนะครับถามว่าทำไมถึงอยู่ๆเอามาพูดให้ฟังนะครับ เพราะว่าบ่อเลี้ยงของผมเนี่ยนะครับจะมีปลาตั้งแต่โตไซ นิไซ ซันไซ ยนไซนะครับ3-4 ขวบเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มที่จะ ต้องลดอัตราเสี่ยงนะครับในการเกิดซิงค์ของปลาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องของอาการซิงค์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือปลานอนก้นบ่อ ส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดในอายุตั้งแต่แบบ นิไซขึ้นไปครับ2 ขวบขึ้นไปนะครับ หรือบางทีก็เจอตอน 3 ขวบ 4 ขวบอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สภาพร่างกายของตัวปลาด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยขออนุญาตแนะนำครับ KENKO นะครับ มี 2 สูตรด้วยกันนะครับ มีชนิดที่เป็น sinking type นะครับ เป็นเม็ดจมนะครับ แล้วก็ floating type นะครับ ก็คือเป็นเม็ดลอยนะฮะสองแบบตรงนี้ด้วยกันแต่ว่าเป็นสูตรเดียวกันนะครับ คือสูตรของการลดอัตราเสี่ยงในการเกิดซิงค์นะครับนี่ฮะ นะฮะในอาหาร KENKO สูตรนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีส่วนผสมของขิงผงเพื่อช่วยในการขับลมนะครับ มีจุลินทรีย์ มี wheat germ เพื่อช่วยในการย่อยสลายได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงมีวิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆนะครับในการดูดซึมดูดซับสารอาหารนะครับ เข้าสู่ตัวปลานะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นอาหารที่เขาออกแบบมาโดยสัตวแพทย์ก็ออกแบบมาเนี่ยเพื่อที่จะลดอัตราความเสี่ยงในการ เกิดซิงค์หรือว่าปลาที่นอนก้นบ่อนะครับ ตรงนี้เราก็ที่จะสามารถที่จะให้ควบคู่ไปกับ อาหารหลักของเราได้นะครับ อย่างที่ฟาร์มผมที่ใช้อยู่ก็คือหลักๆ จริงๆ แล้วจะเป็น Koi Fish Whey Protein ตัวนี้นะครับ นะฮะซึ่ง เราก็จะใช้ควบคู่กันไปในอัตราส่วนที่ใช้ ตัว KENKO เนี่ย 20%ส่วนตัว Koi Fish Whey Protein 80%ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นโตไซ new โตไซเนี่ยนะที่เพิ่งจะเข้ามาหรือว่านิไซก็ตามปกติผมจะใช้ Koi Fish Whey Protein เนี่ยอัดเต็ม 100% นะครับแต่พอปลาเริ่มเข้าสู่แบบอาเกะนิไซขึ้นมาปุ๊บนะฮะเริ่มเข้าสู่ 3 ขวบเนี่ยผมก็จะเริ่ม เอา KENKO เนี่ยมาใช้ละนะครับเอามาผสมเริ่มเอามาผสมละนะครับส่วนถ้าเป็นปลาที่ มีอาการป่วยนะครับหรือว่ามีอาการเริ่มนอนก้นบ่อ ผมก็มักที่จะตักออกจากบ่อเลี้ยงนะครับ แล้วก็ให้กินเม็ดจมนะครับของ KENKO อันเนี้ยแบบ 100%วันละ 1 มื้อนะฮะคือถ้าเป็นซิงค์แล้วมารักษาเนี่ยมันยากนะครับแต่ว่าถ้าปลายังไม่เป็นอะไรเราจะเอาไว้เพื่อป้องกันเนี่ยนะครับก็ อัตราส่วนในการผสมผมก็จะใช้ 20-80 นะครับก็คือใช้ Koi Fish Whey Protein 80 แล้วก็ Kenko 20% นะครับออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะแล้วผมก็จะฉีกทีละถุงแล้วก็ใส่ลงมาอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ ของ Koi Fish Whey Protein เนี่ยนะครับไซส์จะประมาณ 5 มิลนะครับแต่ว่าของ Kenko จะประมาณ 6 มิลก็จะใหญ่กว่ากันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าสามารถรับประทานได้นะครับไปจนถึงตั้งแต่ โตไซไปเรื่อยๆเลยทานได้หมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคือไซส์ของเม็ดเนี่ยนะครับจะทำให้ ไม่เข้าไป ติดในรู skimmer นะครับก็คือจะอยู่แบบ ลอยๆอยู่หน้า skimmer นะครับไม่ถูกดูดเข้าไปเพราะฉะนั้นอาหารที่เราให้ไป ก็จะ ปลาก็จะสามารถที่จะรับประทานได้หมดนะครับสังเกตได้ว่าสีแตกต่างกันชัดเจนเราจะได้รู้เลยครับว่า ส่วนผสมมันประมาณสัก 20-80 หรือเปล่านะหรือว่าใครจะ 70-30 หรือ 50-50 แล้วแต่เลยนะครับก็อันนี้ผมก็บอกในส่วนของผมแล้วกันนะฮะว่าผมใช้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผสมให้ปลากินนะครับซึ่งจริงๆแล้ว ป้องกันดีกว่ารักษานะครับก็ขออนุญาตแนะนำแล้วกันนะครับเพราะว่าในส่วนของ Kenko ตรงนี้นะครับผมก็เอามาใช้เองที่ฟาร์มนะครับแล้วก็ถือโอกาสเป็นตัวแทนจำหน่ายไปด้วยเลยนะครับในสูตรตรงนี้อัตราส่วนตรงนี้นะครับเขาจะมีโปรตีนทั้งหมด 32% มี fat 6% แล้วก็มีไฟเบอร์อีก 4% ทางด้านของ Koi Fish Whey Protein นะครับก็จะมีโปรตีนทั้งหมด 40% fat 5นะครับไฟเบอร์4นะครับก็ ถ้าใครที่ ใช้สูตรไหนอะไรยังไงอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับอย่างของ Kenko 1 กิโลกรัมจะอยู่ที่480 บาทนะครับปกติจะมีค่าขนส่งแต่ถ้าสั่งภายใน2เดือนนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นก็คือส่งฟรีให้นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎานะครับแล้วก็ส่วน Koi Fish Whey Protein อันนี้จะเป็น 2.2 กิโลนะครับก็ ราคาจะอยู่ที่890 บาทนะครับ890 บาทไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ประมาณนี้ครับนะฮะก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันครับ Kenko 2 สูตรนี้นะครับทั้งเม็ดลอยแล้วก็เม็ดจมนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ผ่านทางกลุ่ม VIP ของ YAMA KOI HOUSE และไลน์ส่วนตัวของผมป๊อป.กิติพงศ์ครับเบอร์โทรศัพท์ 0860079200 ขอบพระคุณครับ